ยาฉีดอินซูลินไม่ได้รักษาเบาหวานชนิดที่สอง ทำให้ยิ่งฉีดก็ยิ่งอ้วน เพราะว่ารักษาไม่ตรงสาเหตุ หน้าที่ของฮอร์โมนอินซูลินเป็นฮอร์โมนหนึ่งนะคะ ที่ร่างกายผลิตขึ้นมาจากเซลล์ตับอ่อน ทำหน้าที่ในการเก็บสะสมสารอาหารที่เราทานเข้าไปเนี่ยโดยเฉพาะน้ำตาลเข้าไปให้เซลล์ต่างๆของร่างกายได้ใช้งาน มันจึงทำหน้าที่ลดระดับน้ำตาลในเลือด สำหรับเบาหวานหลักๆก็จะมีอยู่สองประเภท คือชนิดที่หนึ่งกับชนิดที่สอง ปัญหาของเบาหวานชนิดที่หนึ่งเนี่ยเกิดจากการที่ตับอ่อนไม่ผลิตฮอร์โมนอินซูลินตัวนี้ หรือว่าผลิตได้น้อยลง ไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่เด็กไม่ทราบสาเหตุ หรือว่าเกิดจากภูมิคุ้มกันร่างกายของเราเนี่ยไปทำร้ายเซลล์ตับอ่อน ทำให้ไม่สามารถผลิตฮอร์โมนอินซูลินขึ้นมาได้ แต่สำหรับเบาหวานชนิดที่สอง ปัญหาไม่ได้อยู่ที่อินซูลิน แต่ปัญหาอยู่ที่การเผาผลาญปลายทาง นั่นก็คือเซลล์เนี่ยเกิดภาวะที่เรียกว่าดื้ออินซูลิน จากการที่เราทานอาหารเยอะจนเกินไปไม่ค่อยเผาผลาญ การสะสมพลังงานหรือว่าการกินเนี่ยมันไม่ balance กับการเผาผลาญ จึงทำให้เวลาที่เราทานอาหารเข้าไป ฮอร์โมนอินซูลินหลั่ง แต่ว่าเซลล์ปลายทางเนี่ยไม่ยอมรับคำสั่ง ก็เลยทำให้น้ำตาลเนี่ยเหลือค้างอยู่ในเลือด เกิดภาวะน้ำตาลในเลือดสูง ดังนั้นในเมื่อเซลล์ปลายทางมันไม่รับ วิธีการแก้ไขที่สาเหตุเป็นการที่เราเนี่ยทำให้เซลล์เนี่ยสามารถกลับมาเผาผลาญ สามารถตอบรับอินซูลินได้อีกครั้งหนึ่ง ด้วยการปรับสารอาหารให้ถูกหลักเหมาะสมกับร่างกาย จากที่เรากินเยอะจนเกินไป เราก็ต้องสะสมให้น้อยลง รวมไปถึงการปรับเวลาอาหาร จากการที่เรากินบ่อยๆ กินจุบจิบ ก็ปรับทานให้เป็นมื้อ ซึ่งก็เป็นที่มาของการทำ ไอ เอฟ แล้วก็การเพิ่มการเผาผลาญ คือทำให้เซลล์ปลายทางเนี่ยมันหายดื้อ กลับมาเผาผลาญ กลับมาดึงน้ำตาลจากเลือดเนี่ยไปใช้ได้ดีอีกครั้งหนึ่ง ตามที่หมอปอสอนในหลักการสามหัวใจของการรักษาเบาหวานที่สาเหตุไม่ใช้ยา ซึ่งก็เป็นการทำให้ร่างกายเนี่ยหายจากโรคที่ต้นตอจริงๆ ค่าน้ำตาลในเลือดก็จะลงมาอยู่ในระดับปกติ ก็จะไม่เป็นเบาหวานอีก แต่ส่วนใหญ่ในปัจจุบันนะคะ คนไข้ที่ไปโรงพยาบาลไปพบคุณหมอเนี่ยด้วยภาวะน้ำตาลในเลือดที่สูง บางครั้งเนี่ยเราไม่ได้มีการส่งตรวจว่าเป็นเบาหวานชนิดหนึ่งหรือว่าชนิดสอง อาจจะดูจากอาการของคนไข้หรือว่าเป็นการลองรักษาไปก่อน ถ้าเอาให้ชัวร์เลยนะคะ หมอปอก็แนะนำตรวจการทำงานของตับอ่อน ว่าฮอร์โมนอินซูลินของเราอ่ะยังมีอยู่หรือเปล่า ถ้าหากว่าฮอร์โมนอินซูลินเราไม่ผลิตแล้ว หรือผลิตได้น้อยลง แสดงว่าเป็นชนิดที่หนึ่ง ซึ่งก็ยังต้องใช้ยาควบคู่กันไป ร่วมกับการปรับอาหารควบคุมอาหาร แต่ถ้าหากว่าเราตรวจแล้วตับอ่อนเรายังผลิตฮอร์โมนอินซูลินได้เป็นปกติอยู่ แสดงว่าอันนี้เป็นเบาหวานชนิดที่สอง ซึ่งก็ไม่ได้รักษาด้วยยาอยู่แล้ว แต่รักษาด้วยหลักสามหัวใจที่หมอปอบอกไปข้างต้น ซึ่งวิธีการตรวจการทำงานของตับอ่อนก็จะมีสองตัวนะคะสำหรับคนไข้ที่ได้ยาฉีดอินซูลินไปแล้วก็ให้ตรวจค่า C เพปไทด์แต่คนที่ยังไม่ได้ยาฉีดหรือว่ามีความสงสัยก็สามารถตรวจระดับอินซูลินหรือว่า insulin level ได้ พอเรารู้แล้วนะคะว่าเราเป็นเบาหวานชนิดไหน เราก็จะได้มารักษาที่สาเหตุจริง ๆ ดังนั้นตอบคำถามเคสนี้นะคะ หมอปอก็แนะนำลองไปตรวจเช็คการทำงานของตับอ่อนดูนะคะ มาติดตามหมอปอได้ทุกช่องทางโซเชียลมีเดีย search ว่าหมอปอเบาหวานหรือหมอปอ SugarFreedom คลิปความรู้นะคะ ทยอยศึกษาทยอยเรียน แต่ถ้าหากว่าใครมีเวลาน้อยอยากศึกษาด้วยละเอียด แล้วก็ไปปฏิบัติได้อย่างถูกต้องปอก็มีคอร์สเรียนออนไลน์ เรียนเป็นคลิปวิดีโอ หลักสูตรเบาหวานไม่ใช้ยา ยี่สิบ บทเรียน เรียงลำดับคุณทำเป็นขั้นตอน ซึ่งเนื้อหาหมอปอสอนใหม่ ไม่ใช่คลิปจากช่องทางสาธารณะถ้าหากคนไข้ท่านไหนนะคะ สนใจให้หมอปอดูแลอย่างต่อเนื่องปอก็มีคอร์สเบาหวานเข้มข้น Intensive SugarFreedom Course ปอจะดูแลอย่างใกล้ชิดตลอด เก้าสิบ วัน ให้ความรู้ติดตามการปฏิบัติตัว แล้วก็ลดยาให้ได้เลย สนใจสั่งหนังสือหรือสมัครเรียนนะ ดูรายละเอียดได้ในคอมเมนต์หรือแคปชั่นได้เลย